สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องพลายเสา 5 ทุกๆ ท่านเลยนะคะ วันนี้แม่ควาญนะคะก็ <laughs> ได้รับมอบหมายนะคะ จากคุณแม่ด็อกเตอร์นะคะ อ๋อ นะคะเนาะ คุณแม่ด็อกเตอร์นะคะ มาหลายวันแล้วนะคะ คุณแม่ด็อกเตอร์อัจฉยานันท์นะคะ มาหลายวันแล้วนะคะ ท่อนะคะ ทีนี้แม่ควาญก็ยังไม่ได้ซื้อมาลงนะคะ อันนี้แม่ควาญก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะ นี่นะคะ ท่อใบแรกนะคะ หลุมแรกนะคะ เพราะว่าบ้านแม่ควาญนะคะ ก็แบบน้ำไม่ค่อยไหลนะคะ ขนาดเมื่อวานก็น้ำไม่ไหลนะคะ เมื่อวานก็น้ำไม่ไหลนะคะ ก็เลยต้องนะคะ เพราะว่า แบบยังไงล่ะคะ เหมือนกับว่าถึงน้ำไหลแต่ก็ไหลไม่แรงนะคะ ทีนี้คุณแม่ก็เลยนะคะ นะคะ ส่งนะคะ ทำการในการทำท่อน้ำในครั้งนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นท่อหลุมที่ 2 นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีความลึกประมาณท่อสองลูกนะคะ สองท่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เปิดน้ำเปิดอะไรออกได้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ แต่แม่ควาญยังไม่ได้เปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำใส่ท่อเลยนะคะ อันนี้แม่ควาญก็จะมาลงคลิปให้ดูนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ ที่นะคะเข้ามาช่วยเหลือน้องๆ ช้างตกงานของเรานะคะเนาะ ให้มีน้ำกินนะคะ แบบคือว่าบางครั้งนะคะ น้ำไม่มีเราต้องขี่น้องไปน้ำมูลนะคะ กว่าจะถึงน้ำมูลนะคะ ก็นะคะ อันนี้จะเป็นท่อที่ 3 และท่อที่ 4 นะคะ เราจะเอามาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าไว้ตรงนี้ก็คือว่ามันจะได้เก็บนะคะ เก็บน้ำไปในตัวด้วยนะคะ พอถึงเวลานั้นน้องก็จะลง น้องก็จะมาเล่นน้ำนะคะ เราก็จะเปิดน้ำใส่ไว้ในท่อนี้เนาะ นี่นะคะ ก็จะได้ทานทุกเชือกเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ ที่เมตตาน้องๆ ช้างตกงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ที่นะคะได้บริจาคท่อให้นะคะ กับสายยางนะคะ ก็ขอขอบพระคุณจริงๆ นะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็นะคะ ทีมงานช่องพลายเสา 5 นะคะ ก็นะคะ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดนะคะ วันนี้นะคะ เนาะ นะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็จบไปกับคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่ดีประการใดนะคะ คุณแม่ FC คุณพี่ FC ค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ ช่องพลายเสา 5 ด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ